สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนเด้อมื้อนี้แม่จี้กับสิพากันไป
แกงอะไรแล้ว
หากินเด้อพี่น้องติดตามไปนำแม่จี้เด้อว่าสิได้อีหยังมากิน
ไปใส่วะ
ไป พ่อแอ
สวัสดีพี่น้องพ่อแอร์สิไปตึกแห่พี่น้อง
พ่อ เด้อ สิพากันไปมอเตอร์ไซค์ไปควงแหไปว่าเพิ่นว่า
ของแห่ก้อนมือ
แม่ทุกเลยเฮ้ย
บ่ทักผู้ยันรถแหละเอาคันนั้นคือเก่า
ได้ได้
ยันแถวแถว กุ้งแห้งไว้หน้ามาพี่
สวัสดีพี่น้อง
เตรียมไปหากินเด้อพี่น้อง กำลังลงเฮือน ที่ได้ยังได้ยังกลับไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องได้ยังมากิน
เบิ่ง หา แนะนำมา
ตอนนี้ก็มาฮอดถงหน้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เพิ่นย่างก่อนได้มาจีบย่างบ่ไหวแล้วของ ขี้ต้มอันนะ ยามันมือขี้ดินเหนียวเด้อพี่น้อง มีแต่น้ำ ครึ้มผ้าครึ้มฝนอยู่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหมดคืนสองสามมื้อมันนี่ฝนตกตลอดหักตกแบบ ตกยากมาแล้วก็แบบ หยุดหยุดไปแล้วก็ เฮิงๆประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงตกอีกขนาดพี่น้อง พี่น้องเห็นมั้ย พ่อแอกับนางกุ้งกับทับตะถามยางก่อน จีบยางน้ำหลังเอามือถือกล้อง อยากสั่นๆเลยเด้อพี่น้อง ติดตามว่า สิได้หยังแหน่มื้อนี้มื้อกินนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็มาฮอนน้องสุเพิ่นก็พากันควงเลยเด้อพี่น้อง
บ่ได้ฉันเคยจะฟ้องว่าเขา
มันเข้าพังแล้วติ ควงแห ภายหลังที่เก็บเกี่ยว ข้าวขึ้นหมดล่ะก็ประมาณนี้ทงไห้ทงหน้ากะพี่น้อง เด้ บ่มีหยัง ข้าวลืบติ
ถึงแล้ว
ถึกหยัง
ไปยังเออ
อ่ะ อ่ะแม่กุ้ง
ปีงอีกคือปีงพร้อม
ถึกปิงพร้อม หลายและปิงเสือบ่ว่าและปิง
ว่าบ่ต้องว่า
ตัวใหญ่ได้ปีง
เราแค่มันไหลมันออกมันก็ออกแค่มันไหล
ยุบเลย
นี่ใช่ค่ะ
อืมได้เสียว่าอีแม่แล้ว
มึงเห็น นี่เอ้ยจะหยิบเฉย ใหญ่และปิง
ว่าปีงเดียวว่าปลาดุก
ปิงพูดอ้าววีไปแล้ว
กระดาษกระดาษกระดาษ ตรงใหญ่ลงมา
เออ
มันบริจับคนนะตัวใหญ่ผู้ดำผู้ดีนะ
ป้า
จับคุ้ยพูดเลย
บ่จับป้าป้าป่านยังจับมันนั่นน่ะแม่
มันไปจับคน
เยอะใหญ่รุ่นนี้บ่จับ
บริมีน้ำได้แห้งคือคงอยู่แต่โคกพี่ จนคืบจนว่าจับอีปานมือน่ะเนาะเกี่ยวเข่าหาพาเกี่ยวเข่า
บ่ได้แม่นขี้ตม
มันบริมี เข่าแค่มือแล้วบ่ ควงแล้ว
โอ้ยจะได้ปลาดุก
มันออกติมาห้องแฮตัวนั้นมันขาดแฮน้ำคำนี่มันบริขาด
เลือกของแต่วางเก้าเพิ่น
มนคักว่ะ
มันเข้าขยา
อืม
ป่ามันเล่นไปเล่นมาอยู่พวกโค้งกวนพวกมันก็เล่นไปเล่นมาอยู่เนาะ
เอาน้ำใส่แหน่ปลากะ
อืม กินน้ำมัน
ถึกแล้วบ่
บ่ตามเลยของเฮาเมื่อกี้ยังบ่ตาม
ถึกแล้วบ่ถึกปลาแล้ววะ มันออกแล้วบ่ ออกแล้วแหเจ้าขาด
เสื้อพ่อมีกินและยาได้น้ำ
แต่ว่าตู้ภาษา
ไม่ว่าเรื่องซะน้ำลายปลานี่ฮะ
ได้หลายแล้วนะ
ตัวไม่ใหญ่นะ
ได้อีกเลยพี่น้องปลา
ไอ้เหี้ยตัว
ปลาขาว
ตัวใหญ่แท้อันนี้ กำหู
ปลาขาว
นะฮะ
เอาเอา มันบ่ทันขึ้นมาหอดพี่ตีปลานี่
ใส่น้ำเด้อ
กุ้งหัวกิน
ใส่น้ำเด้อ
ลงแล้ว
เออ
โอ้ยขานี่ก่อน
บันอันเผาแหกับบ่อันบ่ บ่เฮ็ดทรายสะไนมันใส่ แค่นั้นแหละ ยังตีนมันเมียนอยู่ ตำบ่ตำบ่ ฮะ พอจะว่าปลาดุกออกไปอยู่ไสซะ
กระดูกดีเนาะ
ปลาดุกกะลี
เออ
มันก็อยู่อย่างนี้แหละแม่มันก็มันอยู่ข้างกลางมันเลาะแถวเข้มนี่ปลาดุกนี่
สลัดเนาะ
อืม
ง่ายน้องใหม่เลยพี่น้องตอนนี้ก็กำลังลงไปขุด ควงเอาห้อยก็เอาได้ยังก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาทานสิควงอีกเลยพี่น้อง ยุบยุบอยู่เนาะปลาซิวเนาะมีมีแยงสอดคือสิได้เนาะ มีแยงสอด วางเอาหอยจูบมันบ่มีปลาปลามันบ่ทันได้ขึ้น พ้นหากระตก มันบ่แห้ง พ้นแห้งอะไรผู้เทอูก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 ลงมาผู้มันจังมีปลาขึ้น ปลาขึ้นแต่เซขึ้นห้วยขึ้นห้องขึ้นทงไห้ทงหน้านะพี่ อันนี้พ้นบ่ได้แห้งเมื่อนี้ครึ้มหมดเลยยังบ่ได้ตกนี่ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยพ้นกัน นะ ท้องผ้า ครึ้มอยู่มืดกึบอยู่ มีแต่ขี้เมฆ แต่ว่าบ่ทันได้ตกเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็ย้ายมาน้องใหม่เด้อพี่น้อง ย้ายไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาบ่อยากมี
ว่าสิได้บ่ ปลาบ่มีก็หอยก็เอา บ่ได้ปลาก็ขวางเอาหอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นมา มีบ่หอย หอยจูบแต่เก่าหลายแทนน้อง มีแต่ขี้ควาย แหเจ้ามันบ่เป็น
เออเด้อ
มันต้องแหกทำพอ
ไปทำ
แต่กามาโลเขาเจ้าเกี่ยวข่าวในป้ามันกบกับกบกับอยู่ในเตาเพืองในถุงนานี่ ตอนเกี่ยวข่าว น่ะ เขาเกี่ยวกูมาแล้วเก็บกูออกมาละ มันกบกับกบกับนี่ ง่ายบนใหม่ได้พี่น้องบริเวณ ผา มาควงใกล้ๆกับตีผาสีงา ง่ายไปเรื่อยๆบนได้สิได้บ่บ่ได้ มาสิได้บ่ อันนี้ก็คือธรรมชาติเนาะบรรยากาศรอบตัว บนทำมาหากิน แอลากระควงอีกบาทที่สอง แห่เพิ่นมันมันแห่ขาดเพิ่น บ่ติดบ่อยากติดปลาติดหอย หาแห่ทัดหับมากแหละสิได้หรือบ่ได้ก็เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหไปอยู่บนลืม
อือ
ตามกอหญ้ามืด
มันก็ไปตัวที่แล้ว ปลา หอยก็ยังบ่ข้างแหเจ้าพูดแล้วมันมีแหน่ อือแหน่ แหน่หลาย บ่ข้างหอนหอยเนาะบ่ได้บ่มีเด้อ
หอยตะเก้าลาย
แต่เก่าเสือหลายควงแต่ละปีก็เอาแต่แถวนี้หอยจูบ คือว่าเขามาควงแล้วบ่ รับรอบบริเวณนี่แหละ ถ่ายธรรมชาติบรรยากาศไปนำกันเลยพี่น้อง เขียวงามสะอุ่ม เพราะว่าฝนสุ่มซื่นนะพี่น้องฝนตกห้วย ใบไม้ใบหยังก็เขียวงามเขาไปหาเห็ดเมื่อกี้ทำบ่ได้ไปเด้อมื้อนี้พังเบิ่งตะแลงซะก่อน หาควงเบิ่งห้อยเบิ่งปูปลาหน้าห้องกัน มันบ่ได้มื้อแลงจังไปหาเห็ดคือเก่าหาอยู่หากินเด้อจ้า ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องหอย เมื่อกี้ อยากได้หอยจูบเด้อเขาได้บ่หลายทาอยากได้หอยโป้หาหลายแต่บ่ทันได้เก็บเอาหอยแดงพี่น้อง ขาเมื่อจังเอา หลายหอยนี่หอยอันนี้หลาย บ่ทันได้เก็บเด้อพี่น้องเมื่อกี้จะได้อันนี้พากันซอกเอาหอยอันนี้ กับตึกเอาปลาปลาน้ำนางกุ้งเด้อได้น้อยได้หลายทาไปเบิ่งน้ำนางกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ มันนี่ก็พากันกลับเมื่อบ้านเด้อพี่น้อง ก่อนกลับเมื่อบ้านก็เก็บเอาหอยแดงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหอย เห็นบ่พี่น้อง หอยแดง หาเก็บหอยกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เอาหอยเมื่อกินเอ้บ่อึดดอกหอยอันนี้ให้ได้กินพี่น้องเลย มันมีอยู่หาหลาย อย่างเมื่อ โอ้ปลากระหย่างเมื่อเลยพี่น้อง เอาหอยด้วยพี่น้องมึงนี่เนี่ยป้าพี่น้องเห็นว่าลูกมัน บ่เอาเอาแต่ตัวใหญ่ เพื่อลูกขยะลูกหอย โอ้ เห็นบ่จ้า ลูกหอยแดง เอาตัวใหญ่เอาเลยอย่า ตัวน้อยมันไม่จีดสิบ่เอาด้วยจ้า สิหาเอาแต่ตัวใหญ่ ควงเอาหอยพี่น้อง เอาให้กัน เด้อหอยจูกับลูกมัน ลูกมันก็มีแม่มันก็มี หน่วยบ่ใหญ่ นี่เด้อ
หอยแดง
มันอยู่แบบใดนี่คือปิดยากแท้วะ ฮะ เด็ก ฮะ
เอาไหม
หอยฮะเนี่ยนั่นแหละสิเก็บมาดอก เด้อพี่น้องปลาก็ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่อยากได้บ่มีสิเก็บเอาแต่หอยนะพี่น้อง ได้หอยก็ได้หลายเติบ
พอแกงแล้วมั้ย
พอแกงคันว่าแกงกับพอแกง เห็นได้กับพอกินเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็สิพากันเมื่อป่านนี้ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเด้ปูปลาน้ำพี่น้อง อาคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อลาคลิปกุ้ง
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย